เจอแล้วตัวต้นเรื่อง เฉลยตัวต้นเรื่องดราม่าบุพเพสันนิวาสพรหมลิขิต เรียกได้ว่าเฉลยปมในอดีตแล้วล่ะค่ะสำหรับละครพรหมลิขิตทางช่องสามนำแสดงโดยพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวัน และนางเอกสาวเบลล่ารานี เพราะในตอนที่ ยี่สิบสาม ก็ได้เฉลยปมในอดีต หรือจุดเริ่มต้นของบ่วงกรรมทั้งหมดของตัวละคร การะเกดและเกศสุรางแล้ว โดยจะต้องบอกเลยว่าการะเกดหรือพุตานในยุคปัจจุบันนั้นกรรมหนักสุดๆ แถมยังมีการเฉลยออกมาแล้วว่าตัวต้นเรื่องของดราม่าทั้งหมดไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นพี่ผินพี่แย้ม สองบ่าวคนสนิทของการะเกดนั่นเอง เพราะในอดีตเป็นคนที่กล่าวหาว่าพระนางจันทราวดี หรือเกศสุรางในอดีตเป็นคนฆ่าโอรสของเจ้าหญิงอาทิตยา หรือการะเกดในอดีต จนเป็นบ่วงกรรมสืบต่อเนื่องกันมา และแม้สองคนนี้จะต้องตามมาชดใช้เวรกรรม แต่ก็ยังไม่หนักเท่าการะเกดที่ต้องตายอย่างทรมานและตกนรกไป รวมถึงต้องพลัดพรากจากคนรักในทุกภพทุกชาติ แม้จะมีโอกาสได้วนมาเจอกันแล้วก็ตาม เอาเป็นว่าภพชาตินี้จะได้ลงเอยด้วยกันอย่างสมหวังไหม ก็ต้องรอติดตามกันนะคะ